คือดับละบาดนี่ สตาร์ทบ่ติดเลยบ่ เฮ้ยขัวแบตรวม เอาแล้ว <laughs> ขัวแบตจอดจอดรถว่างั้นนี่ โอ้ย ขัวได้ล่ะ ขัวใน
มีค้อนบ่
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาค้อนก่อนพี่น้อง โอ้ขัวรวมขัวรวม ค้อนให้นารินก่อนครับ ค้อนน้อยเป็นตาฮักแท้เด้ค้อนผม ขัวขัวรวม บ่ติดแล้ว ขัวมันหลวม เอา แบตขัวรวมนี่ อันตรายเลยพี่น้องโอ้ อันเปลี่ยนโรลเลอร์มือเอาไปเฮ็ดบูมนั่นบ่
แม่น
โอ้เปลี่ยนโรลเลอร์ใหม่เพิ่งสังเกตครับ เปลี่ยนหมดสุลูกเลย โอ้คีมอยู่พี่ก็มีนะลิ้นพี่ ว่างอย่างนี้บัดนี้เสียแล้วดิ อี
เอาคีบมาแต่ไหน
โอ้ย <laughs> คีมว่างไว้ใบแท็กรถ
โอ้ยจะมีกุญแจบ่
ฮะเบอร์ใด
เบอร์สิบสองสิบสามนี่
นี่ดิสิยากกว่ากุญแจเฮา ได้วะ แต่ว่ากุญแจง่ายกว่ามีอยู่แล้วสิบสิบสามบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้รวมแห้งหมดเนาะ โอ้ยเราบ่เอากุญแจขันแน่นเว้ย เสียงลม อุ้ย
ว่าอยู่
เอาแน่นแล้วลองเบิ่ง
ว่าอยู่มันติดช็อตกันเนาะ
ระวังระวังขัวบัดบ่ได้ระวังเหล็กทั้งเทิงเนาะ เอาลองเบิ่งนะลิน ฮะบ่อยู่บ่อยู่ใกล้เด้ เฮ้ย เอาเอาเอา เอานี่ไว้น้ำนี่ คีมแล้วนี่ เรียบร้อยครับติดแล้ว ขัวแบตเตอรี่อะความแห้งของขัวแบตเตอรี่เบิ่งเอารถพี่น้องนี่นี่นี่ แหว่งไปเลยอะ ไฟเอาเชื่อมได้นะครับ เอ้ย ใส่สองเผานะครับถึงสิข้ามไปได้ เฮ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสามไม้ส่งเลยไป เออ ขุด ถมสระนะครับผม เป็นงานลอกถมสระว่าสัน โอ้ยดินบักแห้งเลย อุ้ยหันหลังให้น้อยเดียวนึง อันตรายเว้ย เดือดเดียงด่างไปแล้ว <laughs> สงสัยพ่อแล้วมั้งเอาลงหันแล้วมั้ง อ้าวชิบหายแล้วรถสตาร์ทบ่ติดเดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง มันคืองอแง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสัน นึกก่อนสัน เอา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่เพียงน้อง เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ แมคโครสตาร์ทบ่ติดว่าสันเดี๋ยว ลองไปจำไฟเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ